อากาศร้อนมากเลยครับนะวันนี้ก็ขออยู่แบบสบายๆนะ นี่นั่งอยู่ข้างนอกกับพัดลมอีกตัวหนึ่งนะ อ่าก็ ไม่เท่าไหร่นักนะเพราะว่ายังเป็นช่วงที่ยังยังไม่สายมากนะตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าโมงน่าจะถึงนะประมาณนี้ วันนี้เราจะพูดถึง ความสบายใจนะ ความสบายใจไม่มีอะไรเลยที่ว่ามันจะสบาย ไปกว่า สิ่งนี้นะ สิ่งที่ทำให้คนสบายใจก็ เป็นอะไรที่ดีนะ ดีมากนะ อันนี้ก็คือว่าจะพูดถึงหากเป็นความเชื่อ ความเชื่อแล้วทำให้คนสบายใจนะ อันนี้ก็ทำไปนะ เพราะว่าก็ดีกว่า ความไม่สบายใจนะ อันนี้ คือความเชื่อนั้นบางคนไม่เชื่อนะไม่เชื่อแต่ไม่มี คำอธิบายว่าด้วยเหตุผลใดไม่เชื่อก็คือว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแบบว่าโง่ๆนะไปอย่างนั้นนะแต่บางคนที่ว่า มีความเชื่อ ก็ทำทำแล้วสบายใจนะ อันนี้ ก็คือว่ามันก็ต้องแยกออกว่า ความเชื่อกับความไม่เชื่อนะ ต้องแยกออกไปและความไม่เชื่อนะเหตุผลต้องมีนะมาก่อนแล้วก็ ไอ้ความที่ว่าเชื่อนะเหตุผลก็ต้องมีเช่นเดียวกัน แต่ว่าหากว่าเหตุผลที่เชื่อนั้น มันเป็นเรื่องที่ว่า งมงายแต่สิ่งที่ว่าสบายใจอันนี้เราได้เต็มๆกับความสบายใจกับความอิ่มเอิบกับสิ่งที่ว่าเราคิดว่าใช่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แต่มันก็สบายใจเมื่อได้ ทำสิ่งเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นคนก็ ยังมีอยู่มากมายที่ว่า อยู่กันสองฝั่งอยู่กันสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่เชื่ออีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ไม่เชื่อนะ แต่คนที่ว่าเป็นฝ่ายไม่เชื่อ บางคนนั้นก็คือการห้าม ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้นะ ไม่ใช่ไม่ถูกนะ ไอคนที่เป็นคนที่เชื่อนะ ก็ไม่สบายใจนะไม่สบายใจกับสิ่งที่ว่าตัวเองเชื่อว่าใช่แต่ว่ากลับมีคนบอกว่ามันไม่ใช่อันนี้ก็ไม่สบายใจความไม่สบายใจนั้นมันก็จึงเป็นสิ่งที่ว่า มันไม่สบายตัว นะมันไม่สบายหลายอย่างอาจจะเป็นคนคิดมากนะอ่านู่นนี่นั่นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ว่า อ่า เป็นความเชื่อนะ ที่เราเชื่อนะถึงมันจะไม่ถูกก็ตามแต่ว่า เราสบายใจจากสิ่งที่ว่าเราได้ทำไปแล้ว อ่าอันนี้คือความสบายอกสบายใจการที่ว่าไปถือศีลไป วัดนะไปปฏิบัติธรรมสิ่งที่ต้องการที่จะได้คือคือความสบายใจนะเพราะฉะนั้นไอ้ความสบายใจนี้มันก็ได้หลายทาง แล้วสิ่งที่ว่ามันขัดก็คือ อ่า สิ่งที่ว่าห้าม ไอการห้ามคนนั้นเหตุผลต้องมีนะต้องมีแล้วก็ต้องอธิบายถ้าหากว่าคุณได้อธิบาย เหตุเหล่านี้ อย่างแจ่มแจ้งในทุกเรื่องนะ ในทุกประเด็น คนก็จะเข้าใจเองนะ คนจะเข้าใจเอง อ่า คนเราเมื่อ บวชนะตอนที่ไปบวชไปบวชนั้นมีความสงสัย มีความสงสัย ก่อนที่ว่าจะเข้าไปบวชนะก่อนที่จะเข้าไปบวชด้วยซ้ำ สงสัยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของภูตผี พวกวิญญาณนะเรื่องของจิตแล้วก็จิตตวิญญาณนะเรื่องของสังขาร นะแล้วก็สงสัยในเรื่องของสิ่งที่ว่ามันเป็นธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดเลยนะแล้วก็สงสัยในเรื่องของเวรของกรรมนะ อันนี้ สงสัยนะแล้วก็การเกิดนะการแก่การเจ็บการตายนะแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณนะเกี่ยวกับเรื่องของเทวดาเกี่ยวกับเรื่องของ พญานาคด้วยนะ อันนี้มีความสงสัย มีความสงสัยแล้วก็เข้าใจนะเข้าใจในในตอนหลังนะหลังจากที่ว่าได้เข้าไปบวชแล้วก็ไปปฏิบัติ นะ แบบสาหัสสากรรจ์นั้นก็ หกพรรษา หกพรรษา พรรษาที่เจ็ดนี้เข้าใจแล้ว แล้วก็ปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้นะอ่าปล่อยวางแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า สิ่งที่ คนไม่เชื่อแล้วก็คนเชื่อ สิ่งเหล่านี้ก็ปะปนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ <coughs> อ่า วิชาอาคมเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ อ่าอันนี้ด้วยบางคนไม่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ ไม่เชื่อของวิชาอาคมนะนะเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะมองไม่เห็นอะไรคนก็ไปตีว่าเป็นเรื่องที่งมงายแต่ที่จริงแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่งมงาย อ่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่งมงายเป็นเรื่องที่เกิด เกิดขึ้น จริงเป็นจริงนะไปตามเหตุแล้วก็ตามผลนะตามเหตุตามผล ในเรื่องของ <coughs> ไสยศาสตร์นะบางคนนะไม่ไม่บอกว่าไสยศาสตร์ไม่มีนะไม่มีไสยศาสตร์ไม่ได้มีจริงนะไม่ได้มีจริงแต่ลองลองไปนับดูว่ามี ไอ้ที่ อากล่าวถึงนั่นน่ะ <coughs> นะอย่างผีโป่งผีเป้าผีปอบผีขมกผีกระสือผีอะไรก็แล้วแต่ที่ว่ามันไม่อยู่ใน <coughs> พระไตรปิฎกนะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจาก ไสยศาสตร์นะ เกิดขึ้นจากไสยศาสตร์เกิดขึ้นจากการสะกด นะวิญญาณนะ แล้วก็เอามาใช้นะเอามาใช้อันนี้เกิดขึ้นแล้วเห็นไหมเป็นเป็นเป็นความจริงไหมหรือไม่ไม่เคยเห็นผีปอบผีขมกผีกระสือผีโป่งผีเป้านะเคยเห็นไหมนะอันนี้อันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วแล้วก็เป็นจริงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะเกิดมาอ่าอยู่ด้วยความสมดุลของความเป็นโลกนะมนุษย์นี้นะอ่าแล้วก็อยู่ด้วยความเกื้อกูลซึ่งกันและกันบริโภคได้เป็นอาหาร มันมี วิญญาณ อาหาร เพราะฉะนั้นทุกชนิดนั้น มีประโยชน์กับคนทั้งหมด แต่คนใช้มันไม่เป็นนะคนใช้มันไม่เป็นใช้มาเป็นยารักษาโรคนะเป็นโรคนู่นนี่นั่นก็ใช้ธรรมชาติสิ่งที่ว่ามันเป็นสิ่งแวดล้อมนะต้นไม้ใบหญ้าพวกนี้เห็นไหม อ่าอันนี้มองเห็นไหมเข้าใจหรือไม่เนี่ยแล้วเอามา แล้วก็เข้าไปสู่ร่างกายเราไอ้ร่างกายเรานี่ที่ว่าเราเกิดมานี่เป็นคนเนี่ยไอ้ที่เราหายใจปังเงียวปังเงียวปังเงียวอยู่เนี่ย ทุกสัดส่วนนะของร่างกายนั้นต้องการ วิญญาณอาหารไม่ไม่เหมือนกันนะหรือว่าเป็นวิตามินที่ว่าไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อบริโภคเข้าไปแล้วมีการย่อยอ่าสลายไปแล้วมันก็จะถูกลำเลียงแล้วก็นำส่งไปอ่าตามพื้นที่ของร่างกายไม่ว่าจะเป็นสมองก็ดีนะวิตามินซีนะอยู่ตรงสมองนะแล้วก็ วิตามินแต่ละวิตามินก็จะส่งไปไปซ่อมแซมส่วนที่ว่ามันสึกหรอของร่างกายนะที่ว่าอยู่ในตัวเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเนี่ยมันก็ไปแบบนี้นะไปแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องของการพิจารณาอาหารแล้วก็สังขาร การอยู่แบบเกื้อกูลนะกับโลกของสังคมนี้แล้วก็ไอ้ที่ ไปกว่านั้นเลยนะก็คือหลังจากที่สิ้นชีวิตแล้วตายไปแล้วเนี่ยไปไหนตายไปแล้วไปไหนอันนี้ คือถ้าพูดนะมันมันพูดยาวนะมันพูดยาว คนที่ตายนั้นนะมันมีตายอยู่แบบว่า ผิดปกตินะกับตายปกติตายปกติหมายถึงก็แก่กรรมที่อายุขัยก็ตายไปตายผิดปกติก็คือหมายถึงผูกคอตายกินยาตายฆ่าตัวตายรถชนตายโดดต้นไม้ตายโดดเสาไฟตายนะตกตึกตายประสบอุบัติเหตุตายนะเขาเรียกว่ามัจจุราชสังหารแล้วก็มารสังหารนะตัวสังหารมีอยู่แค่นี้นะอ่ามีอยู่สองอย่างนะตัวสังหารมารสังหารนะก็ยังตกอยู่ในโลกของวิญญาณนะตายไปแล้วไม่มีใครมารับนะไม่มีใครมารับก็เลยเป็นผีล่อนเล่พเนจรผีไม่มีสารนะผีพวกนี้ไอ้ที่ว่า ลบหลู่ไม่ได้เลยก็คือเรื่องของวิญญาณนะไอ้เรื่องของวิญญาณนี้ก็คือว่ามันอยู่ในโลกเดียวกันนี่แหละนะไอ้เรื่องของวิญญาณนี้อ่าเพราะฉะนั้นวิญญาณนี้อ่า หากเป็นเจ้าเวรในเอ่อเป็นเจ้าเวรนายกรรมซึ่งกันและกันนะแล้วก็เห็นกันนะอันนี้มันก็ส่งผลนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของผีนั้นไม่ไม่ใช่เรื่องที่งมงายแต่เรื่องที่เป็นเรื่องที่งมงายเป็นเรื่องของลุกะเทวดานะที่คนกล่าวถึงอ้างถึงเพราะว่าไม่รู้กิจกรรมของความเป็นเทวดานะแล้วก็เรื่องของพญานาคไม่รู้จักกิจกรรมของความเป็นพญานาคว่าเป็นว่าแบบไหนนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยววันหลังนะจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งนั้นนะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะขอบคุณครับ